ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จะพามาชมคื่นช่ายนะครับ ที่ผมทำไว้คื่นช่ายนะครับ ที่ผมทำไว้ เป็นคื่นช่ายไฮโดรนะครับ แบบน้ำนิ่งใช้กระบะ ภาชนะปลูกนะครับ น้ำนิ่ง กำลังงามครับ อันนี้ก็อายุประมาณ 40 วันนะครับ ก็จะเริ่มวันนี้ก็จะเริ่มทยอยเก็บนะครับ ช่วงก่อนก็ หายไปหลายวัน เพราะว่าโตไม่ทันแล้วก็ติดเชื้อราด้วยครับ ก็อันนี้ก็ใช้ไตรโคเดอร์มาช่วยป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับ ก็ดีขึ้นครับไม่มีโรครากเน่าเลย ไม่มีแล้วครับ ผักงามมากครับ ก็ของผมก็จะทำเป็น แพ็คนะครับ แพ็คใส่ถุงแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ ก็ทำการส่ง ฟู้ดเซ็นเตอร์ คือเป็นห้างสรรพสินค้าที่ขายเกี่ยวกับพวกอาหารสด แล้วก็มีผักสดอะไรพวกนี้ครับ งามมากครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มเก็บได้ เขาน่าจะรออีกสัก 3-4 วันครับ ต้นถึงจะอวบ อวบกว่านี้ แต่อันนี้ผมก็เริ่มเก็บ เดี๋ยวเลือกแผงที่มัน อวบๆแล้วก็จะเริ่มเก็บทยอยเก็บแล้วครับ วันนี้ งามมากครับ รากสวยมากครับ รากขาวไม่มี สีน้ำตาลไม่มีรากเน่าเลยครับ ใบก็ไม่มีจุดไม่มี เหลืองนะครับ งามมากครับ ก็ผมก็ทยอยลงเรื่อยๆนะครับ ก็อนาคตก็จะเพิ่มอีกโรงหนึ่ง ก็โรงนี้ก็สามารถบรรจุ กระบะปลูกแบบนี้นะครับ ก็ได้ร้อยกว่ากระบะประมาณ160นะครับ ก็ของผมนี่จะเป็นระบบน้ำนิ่งนะครับ ระบบน้ำนิ่ง นะครับ ใช้ภาชนะปลูก แบบนี้ครับ แล้วก็ใช้โฟมลอย ก็ภาชนะก็เป็นกระมังใบละ20 บาทนะครับ ใบละ20 บาท ก็วันนี้ก็จะทำการเก็บนะครับ แล้วก็แพ็คถุง เดี๋ยวจะให้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะยกทั้งแพ็คไปเลยนะครับ แล้วก็ไปแกะทีละต้นทีละต้น ครับผม เมื่อ ยกตัว ผักนะครับจาก โรงมาผมก็มาทำข้างนอกนะครับ ใต้ร่มไม้เย็นๆสบายใจ ก็ตอนนี้ ก็1แผงนะครับ ก็มี 12 ช่อง 12 รูนะครับ ที่สำหรับการปลูกของผมนะครับ ก็จะเป็น พื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ ไม่แคบแล้วก็ ไม่กว้างเกินไปนะครับ ก็ 12 หลุมนะครับ 12 หลุมปลูก ก็เมื่อเราเอาแผงมาเราก็ดึงผัก กอผักออกมาเลยนะครับ ดึงกอผักออกมา แล้วก็มาทำการแยกต้น แยกต้นแบบนี้ครับ แยกต้น ครับ แยกต้นแบบนี้ ครับแยกต้นแบบนี้ก็เอาใบ ข้างล่างใบเล็กๆออกนะครับใบเล็กๆเหลืองๆแล้วก็สังเกตดูพวก เพลี้ย หรือว่าแมลงต่างๆอันนี้นี่เห็นไหมครับแมงมุมเราก็ ไม่เอา ไปบรรจุ ให้ลูกค้า บริโภคนะครับ ก็อันนี้ก็ทั้งหมดนะครับ4แผงนะครับ4แผ่นโฟมนะครับหรือ4กระบะปลูก ก็ได้ประมาณนี้ก็ประมาณ2กิโลครับ2กิโล ประมาณ2กิโล เดี๋ยวผมก็จะทำการไป บรรจุในแพ็คนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์ ก็ตัวนี้ก็เป็นการเพิ่มมูลค่า ในเรื่องของราคาของผักนะครับ ก็ถ้า อันนี้ประมาณ2โลถ้าเราไปส่งให้แม่ค้า สมมุติว่ากิโลละ150 150 2กิโลก็300หรือว่ากิโล100 2กิโล ก็ได้200ราคาผักมัน ขึ้นขึ้นลงลง ตามฤดูกาลครับไม่แน่นอน ช่วงนี้จะแพงก็ประมาณ150 160แต่ว่าถ้าผมทำเป็นแพ็กเกจ ของผมเป็นสินค้าที่มี ผมก็จะมีแบรนด์ของตัวเองนะครับเราก็จะเพิ่มมูลค่า อย่างเช่นกำหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ1กอ 1กอแบบนี้ครับผมก็จะได้20 บาท อันนี้ประมาณ2โลผมก็ได้ประมาณ20กว่าแพ็คนะครับ ก็ผมจำหน่ายแพ็คที่แพ็คละ20 บาทก็ได้เกือบ500นะครับอันนี้นะครับได้เกือบ500 2กิโลเนี่ยครับ ก็เป็นการ เพิ่มมูลค่าให้กับผักของเรานะครับ เราไปส่งแม่ค้าบางที เราเสียดายผักเรา อย่างคื่นช่ายนะครับ1กิโลมันไม่ใช่มีน้อยๆครับมีจำนวนต้นที่เยอะมาก เรา ชั่งกิโลแล้วเราเห็นผักเราแล้วราคามัน100กว่าอะไรอย่างเงี้ย100อะไรอย่างเงี้ยหรือ ในช่วงที่ถูกๆก็30-40อย่างเงี้ยมัน ใจเรามันไม่ดีคือเราก็ต้อง เราเสียดายผักเราก็ต้องสร้างมูลค่าให้มันนะครับนี่ครับราก ขาวไม่มีโรคนะครับใบไม่มีเหลืองไม่มีจุดเลยนะครับงามมากก็ใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ โอเคเดี๋ยวก็ผมก็จะทำการ ใส่ถุงแล้วก็แพ็คนะครับแล้วก็ติดติ๊กเกอร์ครับ ครับ เมื่อทำการ แยกต้นออกจากกอเรียบร้อยนะครับ ก็ผมก็จะนำมาแพ็คนะครับ นี่ครับ ก็นำมาบรรจุในถุงแบบนี้นะครับ ก็ขนาดก็ประมาณ เอาครับผมก็ประมาณ1กรัมนะครับ1กรัม นี่ครับ20 บาท1กรัมแล้วก็มี สติกเกอร์ เป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ นี่ครับที่ทำไว้สติกเกอร์ที่ทำไว้ เป็นแบรนด์ของตัวเอง ก็ทำการแพ็คแล้วก็ซีลนะครับซีลถุงให้เรียบร้อย ให้ดูสวยงามแล้วก็ทำการนะครับเจาะ เพื่อระบายอากาศนะครับไม่ให้เกิด ไอน้ำ ไปเกาะที่ถุงนะครับจะดูไม่สวยงามนะครับ ก็นี้ก็เป็นการ เพิ่มมูลค่าให้กับผักนะครับไม่ว่าใครจะทำผักอย่างอื่น เราไปส่งแม่ค้า เราได้100 200แต่ว่าเรานำมา เพิ่มมูลค่าของ ในตัวผักของเราเองนะครับเราก็จะไม่เสียเปรียบ ในเรื่องของราคานะครับ เราก็ ความภูมิใจ ที่เราได้ทำแล้วก็ได้ราคาที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น แพ็กเกจที่ผมจะต้องทำแล้วก็ส่ง ผักงามครับแต่ว่า ความอวบของเขายังไม่อวบเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคครับก็สูงสูงมาก นะครับประมาณศอกกว่าๆสูงมาก ก็มีเครื่องซีลนะครับเครื่องซีลถุง วางลงไปนะครับ นี่ครับกดซีลนะครับ รอสักพักเดี๋ยวเขาจะตัดเองนะครับ นี่ครับแค่โอเค นี่ครับเรียบร้อยสวยงาม ซีลเรียบร้อย ก็เป็นการ เพิ่มมูลค่าผักของเรานะครับก็ทำสบายๆครับทำ เกษตรสมัยใหม่เราไม่ต้องไปขุดดิน ไม่ต้องไปถางหญ้าตัดหญ้า เราก็ทำในโรงเรือน ปลูกระบบไร้ดินก็คือใช้ น้ำนะครับใช้ สารอาหาร ผสมลงไปแล้วก็ปลูก ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ของผมนี่ทำคื่นช่ายไร้ดินปลอดสารพิษนะครับไม่พ่นยาฆ่าแมลงนะครับก็ผักครับอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือ ข้อดีก็คือไม่เละนะครับไม่เละเก็บไว้ได้นานนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ยังเก็บได้แต่ว่ามันก็ มีการเหลืองอะไรตามธรรมชาติของเขานะครับซึ่งเขาไม่ได้รับสารอาหารแต่ไม่เละนะครับผักของผม หลายๆ อย่างพวกร้านยำนะครับที่ซื้อไปเขาบอกดีมากเก็บไว้ได้นานการแพ็คแล้วก็นำไปส่งนะครับโอเควันนี้ก็พามาชมในเรื่องของคื่นช่ายนะครับ ที่ผมได้ทำแล้วก็ สร้างมูลค่าให้มันเพิ่มขึ้น เราก็ไม่ได้เสียเปรียบแม่ค้า เราทำ การเกษตรถ้าเรา เสียเปรียบเราก็จะเหนื่อย แล้วก็ เราก็จะเหนื่อยเปล่านะครับ เราก็ทำ นำมาสร้างมูลค่าโดยมีแบรนด์มีอะไรเป็นของตัวเองนะครับ หาตลาดที่ มีผู้บริโภคเข้าไป ซื้อของจับจ่ายเยอะๆนะครับ ก็อย่างของผมนี่ก็40แพ็คก็วันหนึ่ง ก็เกือบหมดนะครับ40แพ็คแพ็คละ20วันหนึ่งได้40แพ็คก็โอเคแล้วครับอยู่ได้แล้วสบายๆ ก็แนวโน้มก็จะทำเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จะขยายลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้พวกโรคพวกอะไรเราจับทางได้แล้ว ช่วงก่อนเรายังจับไม่ได้ยังไม่มีไตรโคเดอร์มา ก็ทำ มันโตไม่ทันครับมันติดโรคโอเคครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็พามา ชมในเรื่องของ การปลูกคื่นช่ายไร้ดิน แบบน้ำนิ่งนะครับแล้วก็ การ เพิ่มมูลค่าให้กับ คื่นช่ายหรือแม้กระทั่งใครที่ทำผักอื่นก็สามารถทำได้ครับ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ